อะไรนะ ยังไม่รู้จัก Wildtrak ต้องดูคลิปนี้นะคะ ไม่งั้นจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง สวัสดีค่ะ จี๊ดนะคะ จากฟอร์ดพิจิตรเพชรอุบลราชธานีนะคะ วันนี้จี๊ดก็ยืนอยู่กับ Ford Ranger Wildtrak คันนี้เลยนะคะ วันนี้จี๊ดก็จะมาแนะนำตัวออปชันต่างๆ ที่คุณลูกค้าหลายๆ คนยังไม่ทราบนะคะ ว่ามีจุดเด่นตัวไหนบ้างนะคะสำหรับ Wildtrak คันนี้นะคะ เริ่มต้นกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นกันเลยเนาะรุ่นนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นรุ่นในฝันของหลายๆ คนนะคะ แล้วก็เป็นตัวท็อปของ 4x2 ด้วยนะคะ ราคาอยู่ที่1ล้านกับ 29,000เท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เครื่องยนต์ก็จะอยู่ที่ 2.0 ลิตรนะคะ 180 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 420 นิวตันเมตรนะคะ สำหรับกระจังหน้าก็ยังคงคอนเซปต์เดิมนะ กระจังหน้ายังคงคอนเซปต์เดิมนะคะ ก็จะเป็นสีเทาเงานะคะ ก็ยังมีคอนเซปต์ตัว Ranger ไว้ข้างบนจะคล้ายๆกับตัว Everest นะคะ ส่วนไฟด้านข้างนะคะ เราก็ใช้เป็นไฟ เลนโปรเจคเตอร์ HID นะคะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟช่วงกลางวันนะคะ ไฟส่องกลางวันด้วยนะคะ แล้วก็จะมี กันชนด้านล่างนะคะ ก็จะมีเซ็นเซอร์ให้ด้วยนะคะ ทั้งหมดนะคะ 4 จุด ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้นี่สุดยอดจริง ๆ เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันนะคะคอนเซปต์ของตัว Wildtrak ก็ไม่แตกต่างจากรุ่นที่แล้วนะคะ ก็จะคงความเข้มดุนะคะ แล้วก็ดูแข็งแกร่งเหมือนเดิมนะคะ ก็จะมาล้ออัลลอยนะคะล้ออัลลอยก็จะเป็น สีเทานะคะ ก็จะเป็นลายเฉพาะของตัว Wildtrak เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะคะ ด้านในนะคะ ลูกค้าหลายคนยังไม่ทราบว่าด้านในมีอะไรบ้างที่แตกต่างจากตัวเดิมนะ ตัวบันไดด้านข้างนี่พี่จี๊ดบอกเลยนะคะ ว่ารองรับถึง 100 กิโลเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นคอนเซปต์ใหม่เหมือนกันนะคะ ก็จะมีแถบเป็นสีเงินนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านในต้องบอกเลยว่ายังคงคุมโทนสีดำไว้เหมือนเดิมเลยนะคะ ก็อาจจะเป็นเบาะหนังนะคะ ทุกอย่างจะเป็นหนังหมด ไม่ว่าจะเป็นคอนโซลคันเกียร์นะคะ พวงมาลัยนะคะ ก็ยังเป็นคอนเซปต์ของ Wildtrak เหมือนเดิมนะคะ ก็จะเป็นเดินด้ายสีส้มนะคะ ก็จะปั๊มโลโก้ของ Wildtrak ไว้นะคะ หลายๆ คนยังไม่ทราบนะว่าข้างใน Wildtrak มีอะไรที่ แตกต่างจากรุ่นอื่นๆไหมนะคะ ก็ต้องบอกเลยนะคะ ก็จะมีไฟ Ambient Light นะคะ ก็จะอยู่ที่ตรงมือเปิดนะ มือเปิดแล้วก็ตรงที่วางเท้าด้านล่างนะคะ ต้องบอกเลยว่า ตรงนี้หลายๆ คนยังไม่ทราบนะคะ และอีกจุดหนึ่งเลยที่ยังไม่ทราบเลยนะคะสำหรับคอนโซลตรงกลางนะคะ อยากให้เข้าไปดูเลยคอนโซลตรงกลางนี่นะคะ สังเกตเลยนะคะ ตรงกลางเนี่ยจะเป็นกล่องสำหรับเก็บความเย็นได้เลยนะคะ เรียกว่าคุณลูกค้ามีเครื่องดื่มอะไรก็เก็บไว้ตรงกลางได้เลยนะคะ ก็จะคงอุณหภูมิความเย็นไว้ให้เหมือนเดิมนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ต้องบอกเลยว่าที่โดยสารนะคะ กว้างมากนะคะ ก็จะมีช่องต่อไฟให้ 12 โวลต์นะคะ แล้วก็มีคอนโซลตรงกลางสำหรับวางแก้วนะคะ ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้กับ ลูกค้าที่เป็นผู้โดยสารด้านหลังนะคะ มาที่ด้านหลังเลยต้องบอกเลยว่า ตรงนี้เป็นจุดเด่นมากๆเลยนะคะสำหรับ ตัวด้านหลังของ Wildtrak นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว roll bar นะคะที่เป็นเฉพาะของ Wildtrak รุ่นนี้เลยนะ หลายๆ คนมองว่าอุ้ยดูเท่ดูสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันจะ match กับตัวรถทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็จะมีไฟเบรกด้านหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะ liner ที่เข้าชุดกับตัว Wildtrak มาเลยนะคะ บอกเลยนะคะ ด้านหลังนะคะเราก็จะมี เซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดนะคะ แล้วก็จะมีตัวกล้องถอยหลังนะคะ ซึ่งจะซ่อนอยู่ในโลโก้ของ Ford ด้วยนะ หลายๆ คนยังไม่ทราบนะว่ากล้องอยู่ตรงไหน แต่ต้องบอกเลยว่า อยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้ทั้งหมด 4 จุดเลยนะคะ ต้องบอกเลยว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่หลายๆ คนชื่นชอบมากนะคะ แล้วก็อยากเป็นเจ้าของสำหรับตัว Wildtrak คันนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้ที่จะมีแคมเปญพิเศษนะคะนำเสนอให้กับคุณลูกค้าที่ชื่นชอบหรืออยากเป็นเจ้าของ Wildtrak คันนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สนใจตัว Wildtrak นะคะที่บอกเลยว่าวันนี้นะคะสำหรับโปรโมชั่นพิเศษเราใช้เงินออกรถไม่มากเลยนะคะ วันนี้จ่ายเงินรับรถเพียงแค่ 39,000 บาทนะคะ ลูกค้าก็สามารถเป็น เจ้าของ Wildtrak คันนี้ได้เลยนะคะ เอกสารอะไรก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ถ้าคุณลูกค้าสนใจก็โทรหาจี๊ดได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 088-111-8800 นะคะ อย่าลืมนะคะ เลือกฟอร์ดเลือกPIJITPHET แล้วก็อย่าลืมเลือกใช้บริการ Sc จี๊ดค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ